สวัสดีครับ ผมชื่อโดนะครับ วโรดม ขันอุระนะครับ ตอนนี้รับใช้พระเจ้าอยู่ที่คริสตจักรพันธกิจเชียงใหม่ครับในส่วนของนมัสการ และก็มีส่วนในกลุ่มอนุชนครับผม ถ้าจะถามว่าทำไมถึงมารับใช้พระเจ้าครับต้องบอกว่าผมรู้สึกว่าพระเจ้าเรียกผมตอนนั้นอายุประมาณ 12 ปีนะครับ ผมอยู่ประมาณป.6 ผมเป็นเด็กซนๆคนหนึ่งนะครับ เรียกได้ว่าเป็นเด็กที่ซนมากนะครับ ชอบแกล้งเพื่อนนะครับ ชอบแกล้งคุณครูด้วยนะครับ แล้วก็แหย่คนนู้นทีคนนี้ที หาอะไรสนุกๆทำไปวันๆนะครับ แล้วก็ จนวันหนึ่งรู้สึกว่าถึงทางตัน แล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อดี ก็เลย เริ่มนั่งลงแล้วก็อธิษฐาน อันนั้นเป็นรู้สึกว่าเป็นการนั่งลงแล้วก็อธิษฐานอย่างจริงจัง ครั้งแรก แล้วก็ตอนนั้นอธิษฐานว่า ถ้าพระเยซูมีจริง ขออะไรมันๆในชีวิตหน่อยครับ แต่วันนั้นเองผมรู้สึกว่าได้ยินเสียงเสียงหนึ่งว่าเราจะใช้เจ้า เมื่อ ได้ยินแต่ว่าไม่ได้รู้สึกอะไร เพราะว่านั่นไม่ใช่สำนวนของคนปกติที่คุยกันนะครับ เป็นสำนวนที่ลิเกมากนะครับ หลังจากนั้นประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ ทางโรงเรียนนะครับ ในส่วนของศาสนาเขาเรียกผมไปเพื่อที่จะไปเข้าร่วมค่ายนักเรียนคริสเตียนทั่วประเทศนะครับ เป็นตัวแทนของโรงเรียนไปนะครับ หลังจากค่ายนั้นเองนะครับ ผมเกิดคำถามหลายคำถามในชีวิตนะครับ เป็นคำถามที่คนหลายคนที่เราได้เจอเขาบอกว่าเราต้องใช้เวลากับพระเจ้านะ เราต้องเฝ้าเดี่ยวนะ เราต้องอ่านพระคัมภีร์นะ เราต้องมีเวลาอธิษฐานส่วนตัวนะ เราต้องประกาศเรื่องราวของพระเจ้า เรื่องเหล่านี้ซึ่งเราก็ได้ยินมา แต่ว่าครั้งนั้นเองเป็นเวลาที่สิ่งเหล่านี้มันรบกวนจิตใจและอยากจะหาคำตอบมากขึ้น หลังจากนั้นผมเริ่มที่จะ ใช้เวลากับพระเจ้ามากขึ้น อ่านพระคัมภีร์แล้วก็รู้สึกว่าการอ่านพระคัมภีร์ไม่ใช่เป็นเรื่องน่าเบื่อ แล้วก็การอ่านพระคัมภีร์ทุกครั้ง ทำให้ผมเหมือนกับว่าได้รับคำตอบในชีวิต แม้ว่าผมจะรู้ว่าพระเจ้าอยากจะใช้ผม แต่ว่า ตอนนั้นเองผมไม่รู้ว่าพระเจ้าจะใช้ผมทำอะไร ไม่รู้ว่าผมทำอะไรได้ แต่ผมก็พยายามทำทุกอย่างเท่าที่ผมจะฝึกตัวเองได้ เพื่อที่ว่าเมื่อถึงเวลาที่พระเจ้าใช้ ผมก็พร้อมที่ให้พระเจ้าใช้ ศึกษาพระคัมภีร์ ผม หัดเล่นกีตาร์ อ่านหนังสือ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ดูว่าพระเจ้าจะใช้ผมยังไง แล้วก็ตลอดเวลาที่ผมเริ่มลงทุนชีวิต แล้วก็ ฝึกฝนต่างๆ พระเจ้าก็ค่อยๆใช้ชีวิตของผมตามระดับความสามารถที่เรามีเรื่อยๆนะครับ ผมเคยคิดว่า ชีวิตผมน่าจะมีความสุขมากๆถ้าได้เล่นดนตรี ก็คือเล่นดนตรีกลางคืนเราก็ไปสมัครแล้วเราก็ไปเล่นนะครับแต่เหมือนเดิมเรารู้สึกไม่มีสันติสุขในใจครับแต่เมื่อเรากลับมาหาพระเจ้าแล้วก็ใช้สิ่งที่พระเจ้าให้รับใช้พระเจ้าเมื่อเรารับใช้พระเจ้าเสียงดนตรีของเราทำให้คนสามารถมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าได้ใกล้ชิดพระเจ้าได้ เรารู้สึกว่านี่เป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากที่พระเจ้าให้กับชีวิตของเรา ด้วยความเป็นมนุษย์ผมมีความอ่อนแอแล้วก็มีลักษณะนิสัยหลายอย่างที่ก็ไม่เรียบร้อยเท่าไหร่แต่ผมเชื่อว่าพระเจ้า ก็อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตผมแล้วก็ ผมยังต่อสู้กับมันอยู่ทุกวันนี้นะครับ ผมขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าก็นำชีวิตไม่ใช่แค่ผมเองทั้งครอบครัว ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าก็ ให้ผมได้รู้จักกับ ลิตเติ้ลนะครับผู้หญิงที่ดีมากที่ได้สนับสนุนชีวิตของผม ในการรับใช้พระเจ้านะครับและตอนนี้ผมมีลูกผมก็ตั้งใจที่จะ ให้ลูกของผมได้รับใช้พระเจ้าด้วยกันเหมือนคำปฏิญาณที่เราได้พูดกันและสัญญาต่อกันในวันแต่งงานก็คือว่า เราและครอบครัว เราจะรับใช้พระเจ้า ด้วยกัน
หมดทั้งชีวิตและหมดที่ข้ามี ข้าก็วางลงจำเพาะพระพักพระองค์ทุกความรู้สึกเจ็บปวดหรือชื่นชม ยินดีหรือทุกข์ใจมอบไปแด่พระองค์
พี่โดก็ดูแลเรามาตลอดตั้งแต่คริสตจักรเด็ก
ทุกบ่ายวันอาทิตย์ค่ะเราก็จะเรียนกับพี่โด
เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือทุกคน
เขาเวลารับใช้พี่เขาจะไม่บ่นเลยว่าเหนื่อยพี่เขาจะบอกว่าลุยไปกับพี่ด้วยกันไหม
พี่โดคอยผลักดันให้เรา ได้รับใช้ค่ะ
ออก mission trip อะไรอย่างเงี้ยให้ไปฝึกรับใช้เนาะที่เราไปบนดอยกันไปอมก๋อยอย่างเงี้ยไปออกแคมป์
พี่โดเป็นหนึ่งคนเนาะที่ผมแบบดูพี่เขาเป็นตัวอย่างว่าแบบ ว่าพี่เขาแบบอย่างเงี้ยคือผมจะทำตามอย่างเงี้ย
สิ่งที่พี่โดแบบ
แชร์สอน
สอนแชร์กับเราอะ
แบ่งปันกับเรา
จะพูดว่า โดยพระเจ้าพี่ทำแบบนี้ได้คือ เห็นพระเจ้าทำงานในชีวิตพี่โดมาเยอะมาก
เรารู้สึกว่าเราสัมผัสท่าทีที่โด รับใช้ต่อหน้า ทุกคนว่าโดเป็นคนที่แบบ เพื่อพี่น้องทุกคนกีตาร์ตัวนี้มันเป็นเหมือนของขวัญที่พระเจ้าฝากผมมาให้โดแบบว่า ให้โดแบบ มีกำลังใจในการรับใช้ว่ายืนยันว่าการที่โดได้ถวายตัวรับใช้เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญมันเป็นสิ่งที่พระเจ้าเลือกให้โดทำแล้วก็โดเกิดมาเพื่ออันนี้
อายุผมไม่มากเท่าไหร่นะครับแต่ประสบการณ์ของผม กับพระเจ้าทำให้ผมมั่นใจว่า นี่คือน้ำพระทัยของพระเจ้าที่ให้ผมมีชีวิตอยู่เพื่อที่รับใช้พระเจ้า รับใช้พี่น้อง แล้วก็ผมเห็นพระพรอย่างมากที่ เมื่อผมได้ลงทุนกับพระเจ้าแล้วก็พระเจ้าได้อวยพรชีวิตของผม ชีวิตของผมไม่ได้มีอะไรมากนะครับเราไม่ได้เกิดในครอบครัวที่ มีทุกอย่างพร้อมแต่ว่าเมื่อเรารับใช้พระเจ้าเราเห็นการจัดเตรียมการดูแล การนำทางของพระเจ้าเรารู้ว่าเมื่อเรารับใช้พระเจ้าพระเจ้าที่เรารับใช้ไว้ใจได้อยู่เสมอนะครับ